เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2025 หัวข้อ ปฏิบัติตามพระวจนะ ข้อพระคำหลัก ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 22 22 แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเอง อ่านพระคัมภีร์ ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 21 ถึง 25 21 เพราะฉะนั้นจงขจัดความโสมมทุกอย่างและความชั่วที่มีอยู่ดาษดื่น และด้วยใจที่สุภาพอ่อนโยนจงน้อมใจรับพระวจนะที่ทรงปลูกฝังไว้แล้วนั้น ซึ่งสามารถช่วยจิตวิญญาณของพวกท่านให้รอดได้ 22 แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเอง 23 เพราะถ้าใครเป็นเพียงผู้ฟังพระวจนะและไม่ใช่ผู้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตนเองในกระจกเงา 24 เพราะว่าเมื่อเห็นแล้วก็จากไป และลืมในทันทีว่าตนเองเป็นอย่างไร 25 แต่ผู้ที่พินิจพิจารณาธรรมบัญญัติอันสมบูรณ์แบบซึ่งเป็นธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งมั่นในธรรมบัญญัตินั้น ไม่ได้เป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ลืม แต่เป็นผู้ที่ประพฤติตาม ผู้นั้นจะได้รับความสุขในการประพฤติของตน เนื้อหา ทัศนคติของท่านต่อพระวจนะของพระเจ้ามีความสำคัญมาก เมื่อต้องฟังพระวจนะของพระเจ้า มีเพียงสองกลุ่มคนเท่านั้นที่ฟังและทำตามพระวจนะ และคนที่ฟังแต่ไม่ทำอะไรเลย เมื่อใดก็ตามที่ท่านได้ยินพระวจนะของพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระวจนะที่ทำให้ท่านรู้สึกผิด แทนที่จะหาเหตุผลมาอธิบาย จงลงมือทำทันที เมื่อผมได้ยินพระวจนะที่กระทบใจผม ผมจะลงมือทำทันที หลายปีก่อน ผมได้เข้าร่วมการศึกษาพระคัมภีร์ และคุณพ่อฝ่ายวิญญาณในพระเจ้าของผมเคยพูดว่า ดนตรีทางโลกเชื้อเชิญวิญญาณชั่วร้ายเข้ามาในบ้าน ในรายการของคริสตจักรครั้งหนึ่ง ผมรีบกลับบ้าน เก็บแผ่นเสียงดนตรีทางโลกทั้งหมดที่ผมมี และทำลายมันทันที ผมตัดขาดทุกการเชื่อมโยงกับวิญญาณชั่วร้ายในบ้านของผม การตอบสนองทันทีต่อพระวจนะของพระองค์คือสิ่งที่พระเจ้าคาดหวังจากลูกๆของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่าเมื่อท่านได้ยินพระวจนะของพระเจ้าและไม่ปฏิบัติตาม ท่านก็หลอกตัวเองเท่านั้น นอกจากนี้ พระพรของพระเจ้าจะมอบให้กับผู้ที่ทำตามพระวจนะ ไม่ใช่กับผู้ที่ฟังเท่านั้นแต่ไม่ทำตาม นับจากนี้เป็นต้นไป จงฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้าเสมอ เพื่อที่ท่านจะได้รับพระพร ประเด็นสำคัญ เฉพาะผู้ที่ฟังและปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นที่จะได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านั้น